เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยฉีดวัคซีนไฟเซอร์นักเรียนชั้นมัธยมตอนปลายวันนี้รอบสองอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีอนุชานาคาสายย้ำพลังประชารัฐพร้อมลงสนามเลือกตั้งทุกระบบทุกรูปแบบหลังเลขากกต.เตรียมพบวิษณุถกปัญหาข้อกฎหมาย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีศักดิ์สยามไม่ปิดประตูพรพิมลซบภูมิใจไทยบอกเพียงว่ายัง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโคราชสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ยังหนักติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก รายตายอีกหนึ่งจับตาเจ็ดคลัสเตอร์ใหญ่ยังคงระบาดต่อเนื่องในพื้นที่ ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีงานรำลึก สี่สิบแปด ปี สิบสี่ ตุลาทำบุญสามศาสนาตัวแทนจากพรรคการเมืองกลุ่มการเมืองเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงผู้แทนรัฐบาลย้ำมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประวัติศาสตร์การเมืองไทย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup